สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันเป็นวันอาทิตย์ จะบอกว่าอากาศดีมาก ถ้าเป็นช่วงนี้ที่จริงมันน่าจะเย็นแล้วใช่ไหมคะ วันก่อนที่กุ้งเคยลงคลิปให้ดูคือหิมะตกนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ยังร้อนอยู่ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ยังมาหนาว แล้ววันนี้ก็กลับมาร้อนอีกนะคะ ก็แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนเหมือนซัมเมอร์นะคะ ร้อนแบบแบบแบบอากาศกำลังสบายค่ะ ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาประมาณนี้นะคะ สวนผักกุ้งคือไปหมดแล้วนะ <laughs> ต้นกระเพรานะคือไปแล้วนะคะ แล้วก็ อ่ามะเขือเทศนะคะ ไปแล้ว อันนี้ยังมีผักสลัดอยู่เนาะ อันนี้คือ คนสวนเขามา ทำความสะอาดให้เรา แล้วก็อันนี้จะบอกว่ากุ้ง ลืมถอนออกเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าที่จริงว่าจะถอนออกทั้งหมด แล้วก็จะฟรีซไว้เนาะ ตะไคร้เนาะ แล้วลืมบางนิดก็เลยอ่าปล่อยเลยนะ นู่นแมดดี้อยู่กับเพื่อนนะคะ ปิกนิกกันอยู่หลังบ้านนะคะ แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ข้างนอกตรงนี้ก็เก็บเข้าไปด้านในเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าเราเตรียมพร้อมมากสำหรับหิมะนะคะ แต่ปีนี้หิมะมาช้ากว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเป็นตอนนี้คือขาวหมดแล้วนะ ขาวหมดเลย จะให้ดูอะไรนะคะ คือพอดีกุ้งจะทอดอ่าไส้กรอกเนาะ ไส้กรอกไทยของเรานี่แหละ แล้ว ถ้าทอดในบ้านเนี่ยบางทีมันจะมีกลิ่นของความเปรี้ยวของไส้กรอกเขาออกมาทีนี้มันก็จะอยู่ในบ้านคือแบบว่าจะเป็นกลิ่นกุ้งก็เลยเอายกหม้อมาไว้หลังบ้านเลยเนาะ แป๊บนึงเดี๋ยวคอยจิ้มมันก่อน นี่เห็นควันไหมคะ นี่เลยเดี๋ยวกุ้งจิ้มก่อน เอาไปใส่ไหมถ้าอยู่ในบ้านนี่คือกลิ่นแบบไปทุกห้องเลยเนาะ อ่า โอเค กุ้งทำไว้สิบห้านาที แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะกุ้งก็จะ อ่ามาซัก มาซักมาล้าง lunch box ให้แมดดี้นะคะ โอ้เริ่มแห้งแล้ว นี่ lunch box ของเขาเยอะมากแมดดี้มีประมาณเจ็ด เจ็ดอันนะคะ <laughs> ทุกอาทิตย์กุ้งจะต้องแบบ คือวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องใช้หนึ่งอันนะคะ แล้วกุ้งก็ไม่ได้ซักทันทีเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะแห้งทันที กุ้งก็เลยจะต้องมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องมีเจ็ดอัน ห้าอันเนี่ยไปโรงเรียนนะ แล้วก็สองอันเผื่อเขาเอาไว้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ยังเปียกอยู่นะคะ พื้นก็สะอาดไม่มีฝุ่นเลยเนาะ เราก็เลยคว่ำได้นะคะ เสียงเรียกแดดอีกแล้ว อะไรแมท เดี๋ยวกุ้งพาเดินไปตรงนี้นะคะ นี่ขนุน เมื่อกี้ที่กุ้งไปร้านอาหารมานะ เอ้ยร้าน ร้านจีนร้านลาวมานะ กุ้งได้ขนุน แมดดี้ชอบทานขนุนนะคะ เอาไว้ในบ้านไม่ได้กลิ่นแรงมาก กุ้งเลยต้องมาปอกหลังบ้านนะคะ มาแกะหลังบ้าน นี่ดูเด็กเขาเล่นกัน เดี๋ยวกุ้งพาดูเด็ก แมดดี้เล่นอยู่นี่นะคะ How are you guys? What are you doing?
Playing.
Huh? Playing?
Yeah, and I need my Elsa doll, so I can't find it anywhere.
Oh, outside with Kalen have? Hello, Kalen.
Yeah. Can you go tell Dad uh, to get my Elsa doll?
Where Elsa? That's a big one.
What? Elsa and Elsa? No, my Elsa doll. I know both of you.
Elsa, that's a big one. You have Elsa big one. Or you have to find yourself because Daddy have no idea which Elsa.
No, it's the, it's the Elsa doll that, that, that,
Dad,
that, that,
Maddie want Elsa doll.
yeah, and it, and it's this size. Well, not this girl, and it's the movie Frozen.
ตอนนี้เขาเล่นด้วยกันได้นะคะ
Or the, or the doll one.
แต่ต้องเอ่อ เขาเราก็ยังให้เด็กห่างกันแบบนี้ เนาะ
And I need Anna with. Two Elsas. Yeah, two, two Elsas. Two Elsas.
เคเลน เล่นกันแบบนี้ก็ได้ด้วย
Oh, I want a singing doll.
Oh, we can buy another one. Can you
No, it's from Morma. Remember, we had those, we saw those dolls that are Elsa and Anna, and you know they sing.
Where? Where?
Remember at Walmart?
Yesterday? They Walmart they have it?
Yeah, we're going to go get them.
We can go another day.
I'll tell you when we're going to go there.
Okay.
Well, tomorrow.
Tomorrow we go school though and ice uh skating.
We'll do that.
ตอนนี้ต้นไม้ก็แทบไม่มีใบแล้วนะคะ ต้นใหญ่ไปหมดแล้ว ส่วนต้นเล็กก็เดี๋ยวก็หล่นหล่นหมดแล้วอันนี้ก็เป็นบ้านน้อยนะคะของแมดดี้ก็โรงรถของแดดนะคะ นั่งดูลูกไปด้วย เราก็อยู่ในบ้านได้ค่ะ แล้วก็แค่มองเขาจากด้านในก็ได้ เพราะว่ากุ้งก็ทำงานบ้านอันอื่นไปด้วยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ Daddy ขำอะไร บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวมาดูไส้กรอกเราก่อน จะบอกว่าขนาดอยู่ข้างนอกนะกลิ่นยังแบบตลบอบอวน เวลาบางทีกุ้งจะต้องเอ่อทอดเอ่อ ทอดปลานะคะ เช่นปลาส้มอะไรเงี้ย ปลาส้มหรือทอด ทอดอะไรที่แบบมีกลิ่นนะคะ กุ้งจะต้องมาทำด้านนอก ที่จริงด้านนอกเนี่ย ไม่ใช่ครัวด้านนอกนะคะ เป็นแค่บาร์บีคิวนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งข้างนอกเนาะ เป็นส่วนทานข้าวสำหรับนอกบ้านนะ ก็คือแบบเวลามานั่งตรงนี้ แต่ว่า <laughs> ด้วยความ ด้วยความที่กุ้งพยายามที่จะแบบ adapt มันอะ กุ้งก็เอากระทะนะ ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็บาร์บีคิวมันจะเป็นเตาเป็นแก๊สใช่ไหมคะ กุ้งก็เอากระทะน่ะใส่น้ำมัน แล้วก็เอาไปใส่บนเตาบาร์บีคิว แล้วก็ทอดปลานะคะ ก็มันมันเป็นวิธีเดียวที่จะไม่ให้มีกลิ่นอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นอีกวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดดีๆอีกหนึ่งวันที่เรามีงานทำเยอะมากเลยดีดูในครัวกุ้งนี่ ดีกุ้งมีกล้วยเดี๋ยวกุ้งจะต้องทอดกล้วย อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นี่ต้องเอาอันนี้ กุ้งจะต้องทอดกล้วยนะคะ ให้พ่อลูกเขานะคะนี่วันนี้จะต้อง ล้างในครัวนิดนึงนะคะทำความสะอาดห้องครัวหน่อยเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งกุ้งก็จะแบบว่าทำแบบ big clean ครั้งหนึ่งแล้วก็ พออังคารเว้นอังคารนะคะแม่บ้านเขาก็จะมา big clean ให้เราอีกรอบนึงแต่ว่าแต่ละวันเราก็ทำของเราแต่อาจจะไม่เต็มร้อยเพราะว่าอย่างกุ้งกลับมาจากที่ทำงานเนี่ย ก็แบบห้าโมงครึ่งแล้วอะแล้วกุ้งก็ต้องทำอาหารพอทำอาหารเสร็จกุ้งก็ต้องเก็บกวาดล้างที่อยู่ในครัวเนาะเท่าที่เราทำได้แล้วก็ ต้องเตรียมเพื่อจะเป็นวันต่อไปเงี้ยเช้ามากุ้งก็ต้องมาทำอาหารอีกแล้วก็แบบว่า คลีนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมา big clean ตลอดไม่ได้เพราะเราก็ทำงานประจำด้วยแล้วก็เป็นแม่บ้านด้วยนะคะคือทุกอย่างเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะนี่ไส้กรอกนะคะ สีมันเหมือนเกรียมมันไม่ได้เกรียมนะน่าจะเป็นเพราะแสงนะคะนี่ได้แล้ว นี่ได้กระหล่ำมาแล้วก็มีผักดองนะคะผักดองนะนี่อันนี้คือผักดองผักกาดดองพี่ไก่นะคะพี่ไก่เขาทำมาให้นี่ เขาเขาดองใส่โหลใหญ่ๆไว้แล้วก็ก็แบ่งมาให้กุ้งแบบนี้ค่ะหกกระปุกนะคะ เราก็ได้กินผักดองแบบโฮมเมดค่ะ นี่กล้วยทอดเสร็จแล้วค่ะ
Wow. Yum, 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 yum.
กล้วยทอดเสร็จแล้ว
New flag.
A little bit hot here.
Mm, beautiful.
เราวางไว้นะคะ เราก็มีผลไม้นะคะ ตามมานะคะ ผลไม้
Good idea, Mike.
ในข้างนอกแดดจะแรงไปหน่อยนะ
We wrapped ours for two or three years. Wow. Mm-mm.
Yeah, I leave I I leave in your office.
<laughs> Yeah, I'm looking for it. I'm going, I'm sure I know where it is.
Own language. What, Maddie?
Nothing, Mom. So, don't put the knife over there, Mom.
Maddie, you should clean your hand first when you're eating.
Don't put the knife. I already cleaned my hands.
<laughs> แมดดี้ขโมยขนุนไปแล้ว ฮะ
Come on, let's bring it.
Can you call what is it? คะอะไร
Um,
คะอะไรคะ
secret?
ขนุน
ขนุน
ขนุนค่ะ
ขนุนค่ะ
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ กล้วยอะไรคะ
กล้วยบจี
ฮะ
กล้วยบจีกล้วย
กล้วยอะไร อันนี้กล้วยอะไร อันนี้กล้วยอะไรคะ
I forget it.
กล้วยทอดค่ะ
กล้วยทอด
กล้วยทอด อันนี้อะไรคะ
กล้วยทอด
กล้วยทอด
ขนุน
ขนุน You like ขนุน I think it's too much for you.
Can you bring this? This.
โอ้ จะกินขนุนกับกับบวยไม่ได้
I love that. I love that though.
บ๊วยมันกินกับขนุนไม่ได้ You cannot eat together.
You got this, okay? Here you go.
ให้แม่ชิ้นหนึ่งมันใช่เหรอ
You have it.
เอ้า
Come on.
แมดดี้จะบอกว่าแมดดี้เป็นคนที่ชอบทานขนุนมากเลยนะคะ <laughs> แมดดี้ทานขนุนกับบ๊วยนะคะ น้ำจิ้มบ๊วย ผงบ๊วยนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปเสิร์ฟถึงที่เลย
Right there.
โอ้โห แมท
We got more.
มันใช่เหรอแมทกินขนุน
I got a good idea. What? You, we can go. You you can find stuff in your basket, and then you bring a little stuff. So you find it, and then bring it back.
ขนุนจิ้มผงบ๊วย แมดดี้หนูเอาวิธีนี้มาจากไหนคะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ You remember what is it?
อืม
ขนุนใช่ไหม
ขนมถ้วย
ไม่ใช่ขนมถ้วยค่ะ ขนุน
อืม
ผลไม้ไปด้วยนะคะ แมดดี้ขโมยผงบ๊วยไปแล้วนะคะ วันนี้ทำกรอบมากเลย ความกรอบให้ดู ที่กรอบเพราะว่ากุ้งใส่น้ำน้ำปูนใสนะคะ เวลาเราคนกับแป้งค่ะ ใช้น้ำปูนใสนะคะ มันก็จะมีความกรอบ Something yeah like um perfume. You put perfume?
Mm.
พามาดูวิวด้านบนนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้กุ้งพามาช่วงซัมเมอร์นะคะ ขึ้นมาข้างบน ตอนนี้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว แห้งหมดเลยทุกอย่างก็จะเป็นแบบว่าแห้งๆนะคะ เดี๋ยวกุ้งให้ดูฝั่งนี้บ้าง ไม่นั่งด้านล่างด้วยวันนี้ฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ ไม่มีเมฆเลยนะคะ สวยแล้วก็เคลียร์มากๆ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปเดินรอบหมู่บ้าน เพราะว่าเดี๋ยวสักชั่วโมงหนึ่งจะไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านกันนะคะ ออกกำลังกายกัน What's up, Maddie?
Getting some baby doll clothes.
เก็บของแมดดี้ค่ะ ลูกเล่นเสร็จแล้วแม่ก็ต้องเก็บ Not more, no more.
Remember you said we're going to play downstairs?
Well, I think we're gonna go in now, love.
Thank you very much, Nicole.
We're going in.
That was kind of you.
Eh? Couple hours. Did. Good for them.
Sorry ass D J.
เรากำลังจะไปเดิน เอ้ย ไปเดินรอบหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวแม่ปั่นจักรยาน แม่ปั่นจักรยาน แม่ดี้อยู่ stroller daddy walk นะคะ daddy เดินนะ มีจักรยานของแม่
You want me to put it on to the other thing?
ฟ้าสวยมากเลยค่ะด้านหลัง Beautiful sky in the back.
Wow.
Yeah. วันนี้ท้องฟ้าเป็นสีทองเลยนะคะ <laughs> อากาศตอนนี้นะ สิบเจ็ด องศานะคะ ฟ้าด้านหลังสวยมากเลยนะคะ
Okay.
Stop! Stop! We're going to the whole family. And when I'll get close to mommy, okay?
แมดดี้เห่าแข่งกับหมาข้างบ้านแล้ว ตอนนี้คือห้าโมงครึ่งแต่ว่ามืดตื้อๆเลยนะคะ ถ้าจะเป็นช่วงเข้าช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ แค่ห้าโมงนี่คือมืดแล้ว แต่ถ้าเป็นช่วงปกติที่อย่างที่กุ้งเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็ สามทุ่มนี่คือ อันเนี้ยสามทุ่มยังจะสว่างกว่านี้อีกนะ ช่วงช่วงที่เป็นหน้าซัมเมอร์ค่ะ โอ้ยแมดดี้บอกให้หยุดอีกอะ What's up?
I think we should buy a really good telescope one day. We can take a look, better look at the stars.
วันนี้ฟ้าสวย มากเลยนะ เมื่อกี้ตอนกุ้งออกมายังเป็นสีฟ้าอยู่เลยอะ ยังไม่ถึงครึ่งรอบเลย ยังไม่ถึงครึ่งรอบเลยมืดแล้ว จะบอกว่าตอนเนี้ย สูดอากาศสดชื่นมากมัน นึกนึกนึกเอ่อลองนึกถึงอ่าถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองนึกถึงเอ่อ ช่วงที่เป็นหน้าหนาวอะค่ะ แล้ว แล้วสูดอากาศแล้วมันเย็นเย็นจมูกอะหน้าก็จะแบบเย็นเย็นตึงๆอะอย่างนั้นเลย รถพี่แม่ก็กินพื้นที่เลย <laughs> Oh, you still have กล้วยทอด there, Matt?
I put it there and I forgot it was there, so now I have it.
อ้าวโอเคโอเคกลับบ้านครับบ้าน เดี๋ยวนะเอาหมวกเก็บก่อน ถึงบ้านแล้วเออเออ
Boo!
มาปู้เลยแถวนี้
Let's scare that.
ปู้อะไรแมดดี้ ฮ่าถึงข้างในแล้วค่ะ อุ้ยหน้าแบบเย็นเลยอะหน้าตึงมากเลยนะคะเนี่ย และนี่นะคะก็เป็น วันเอ่อเวลาช่วงวันหยุดนะคะ วันนี้กุ้งอยู่บ้านทั้งเกือบทั้งวันเลยก็คือตอนเช้าเนี่ย กุ้งตื่นสายหน่อยนะคะเมื่อเช้าแล้วก็ ไปร้านเอ่อร้านจีนร้านลาวนะคะ ซื้อผลไม้มาซื้อผักมานะคะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านก็อย่างที่กุ้งทำให้เห็นนะคะ ว่าทำอะไรบ้างเนาะวันนี้อากาศดีมากจะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากๆเลย คือไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ ก็อยู่หลังบ้านกันซะส่วนใหญ่ทั้งวัน แล้วก็เมื่อกี้ก็ พาทุกคนนะคะ ไปเดินชมรอบหมู่บ้านมา แต่ว่ามันอาจจะมืดหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ห้าโมงคือมืดแล้วมืดตื้อๆเลยนะคะ แต่ฟ้าค่อนข้างที่จะสวยนะช่วงนี้จริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศก็น่าจะเริ่มที่จะเย็นลงแล้วนะคะ วันนี้ ค่อนข้างที่จะแบบอุ่นแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยๆเย็นลงค่อยๆเย็นลงแล้วอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำกันในวันหยุดวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรพิเศษเลยเนาะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Hi, subscribe to my videos and don't forget, click thumbs up. Goodbye.